สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรนันท์อินตาจันทร์ นักวิชาการโภชนาการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ความรู้ด้านโภชนาการและโภชนาบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วยค่ะ จึงจำเป็นอย่างมากที่ผู้ป่วยและญาติต้องเข้าใจค่ะ สำหรับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ เป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้ หากไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคค่ะ โดยเฉพาะการรับประทานอาหารอย่างเหมาะสม ชวนผู้ป่วยและญาติผู้ดูแลมาเรียนรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารไปด้วยกันกับคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ 1. การดูแลภาวะโภชนาการ ผู้ป่วยควรควบคุมน้ำหนักตัวให้เหมาะสม ไม่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนหรือน้ำหนักเกิน เพราะจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ให้พลังงานสูง เช่น อาหารที่มีแป้งหรือน้ำตาลสูง อาหารหวานจัด รวมไปถึงอาหารที่มีไขมันสูง ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เพราะจะทำให้คอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดสูง อย่างเช่นไขมันสัตว์พวกมันหมู หมูสามชั้น หนังไก่ เนย ครีมเทียม น้ำมันปาล์ม และอาหารที่ทำจากกะทิ โดยเฉพาะกับข้าวพวกแกงและขนมไทย มักมีกะทิเป็นส่วนประกอบอยู่บ่อยๆเลยค่ะ และควรเลือกรับประทานไขมันชนิดดี เช่น น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวันเป็นต้นค่ะ ควรจำกัดปริมาณคอเลสเตอรอลในอาหาร เช่น รับประทานไข่แดงไม่เกินสัปดาห์ละ 3 ฟอง หลีกเลี่ยงเครื่องในสัตว์และอาหารทะเล ควรที่จะเลือกวิธีปรุงประกอบอาหารที่ใช้น้ำมันน้อยๆ อย่างเช่น การต้ม นึ่ง อบ ปิ้งย่าง หรือการยำ ทดแทนการทอดที่ใช้น้ำมันเยอะๆค่ะ ควรที่จะรับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูง เช่น ผัก ผลไม้ ข้าวไม่ขัดสี รวมถึงถั่วเมล็ดแห้ง เพราะใยอาหารจะช่วยลดการดูดซึมไขมันได้ค่ะ อีกทั้งผักใบสีเขียวเข้มและธัญพืชยังมีปริมาณกรดโฟลิกสูง จะช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือด ป้องกันโรคหลอดเลือดสมองได้ดีค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ หากผู้ป่วยท่านใดได้รับยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาวาฟาริน อาจต้องระวังนิดนึง อย่างที่เภสัชกรได้แนะนำไว้ค่ะ 2. หากมีโรคร่วมอื่นๆ ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้นในการรับประทานอาหารค่ะ สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีเกลือโซเดียมสูงค่ะ เช่น อาหารแปรรูป อาหารหมักดอง อาหารกึ่งสำเร็จรูป และเครื่องปรุงต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา ซอส ซีอิ๊ว รวมถึงผงฟูและเบกกิ้งโซดา ที่ใช้ทำเบเกอรี่ต่างๆด้วย โดยใน 1 วันไม่ควรรับประทานโซเดียมเกิน 2,400 มิลลิกรัม ซึ่งปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงจะสามารถดูได้จากฉลากโภชนาการข้างบรรจุภัณฑ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเกลือ 1 ช้อนชาเนี่ยมีโซเดียมสูงถึง 2,000 มิลลิกรัม น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ มีโซเดียมอยู่ที่ประมาณ 1,200 มิลลิกรัมค่ะ นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูง อย่างเช่น กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง และสำหรับผู้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าเป็นเบาหวาน ควรที่จะหลีกเลี่ยงของหวาน อาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง และเลือกรับประทานคาร์โบไฮเดรตที่มีใยอาหารมากขึ้น อย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ขนมปังโฮลวีตเป็นต้นค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าอาหารที่เรารับประทานมีปริมาณสารอาหารแต่ละประเภทเท่าไหร่ และเหมาะสมกับเรามากน้อยแค่ไหน ก่อนเลือกซื้อหรือบริโภคอาหาร สิ่งสำคัญคือควรอ่านฉลากโภชนาการก่อนทุกครั้ง จะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ มีปริมาณน้ำตาล ไขมัน และโซเดียมมากน้อยแค่ไหน เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกายเราหรือไม่ ซึ่งนี่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในการดูแลด้านโภชนาการค่ะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพียงพอ และเหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย จะเป็นยาสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง และส่งผลดีต่อการรักษาโรคหลอดเลือดสมองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ